เฮ้ยพ่อปลาเบ้ย นี่เราเอาตัวนอนแทงเลยพ่อ น้อยจะแม่ ไอ้สมวัติเนี่ย
โอ้ โห
เฮ้ยไปแล้ว แม่ละ มันวิ่งลง
ป้าดพี่น้องดู
พ่อพ่อมาที่ปากแล้ว
ฮะ เจออะไรพ่อ
เฮ้ยพ่อปลาเบ้ย นี่เราเอาตัวนอนแทงเลยพ่อ น้อยจะแม่ ไอ้สมวัติเนี่ย
โอ้ โห
เฮ้ยไปแล้ว แม่ละ มันวิ่งลง
ป้าดพี่น้องดู
พ่อพ่อมาที่ปากแล้ว โดนก่อน
โดนไหม
เฮ้ย
เดี๋ยว เอ้ยไอ้ตัวนึงอีกตัวนึง
กำลังกระโดดขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่อยากไปใกล้ๆจังเลยอ่ะ ป่าอย่างปลาล่ำป่ะ ปลาดุกทั้งนั้นเลยเหรอ
ปลาดุกลงมาได้แต่ปลาดุก
ขนาดเต่ากันหมดเลยเจ้า ป่าบึนน้ำ ได้นับก่อ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่
มันยังไม่ชัวร์
ปลากำลังขึ้นเจ้า คือพันดีแท้
พูดถึงมาพันก่อนพ่อ
<laughs> ปักไว้ซักใส่ตีนปอได้น่ะ แอมเขาก็หาอยู่ข้างบนเหมือนกันนะ ข้างหน้านะเขาหาปลาหรือเปล่าหรือว่าไง นั่น ไหน ไม่ขายก่อน คือ
เออแม่แม่แม่
ไอ้ยออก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  แม่เด้อ ไว้ออกไปเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยมันปล่อยมัน แม่เอาไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดิมันเป็นปลาช่อน
เขาแรงป่ะพ่อ
นะ นะ
เขาแรงป่ะ ครับมีออกมาดิ แรง
ฮะพอได้ละไอตัวหนึ่ง <laughs> อ๋อตัวใหญ่แค่นั้น โอ้ย หลายเลย กำเนียมได้จ้ะดู ทางนั้น หมดขนาดน่ะ
หมดแล้ว
อ่ะถือไปด้วย ทำไมเป็นโลเลยนะนี่ <laughs> นี่ <laughs> ได้กับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
มีรถสักนุ้ย
จะเอาปล่อยก็ครับ
ไปหนึ่ง
ได้กี่ตัว
หนึ่งสองสามเจ็ด
ได้เจ็ดตัว
ปลาดุกหกตัวปลาช่อนตัว
เนี่ยนี่ศูนย์รวมป่าทั้งหมดเลยนี่
กะปลาดิชกุลหามากกันลงเนี่ยกะ
ลงเนี่ยมัน
อ่าฮะ
ปลานิ้นก็มี
อ๋อที่ชกุลหามามันก็จะมาปล่อยตรงนี้เจ้า อยากกินก็หาเอา
นี่ปลานี่
เอาทางไว้อีกก่อน
ดูเบ็ด
พยายามเบ็ดกันเจ้า
เบ็ดทีหลัง
กี่หลังก็กี่ สี่หลัง อาบน้ำแล้วเจ้า ขอมสักน้อยก่อนเข้านอนนี่วะ ตะกี้เบาท่าบ้านไปได้ยินเสียงตุ้มๆมา มาได้ พอดีบ่ได้ใส่เสื้อ ใช่ไหม
ข้างในนี่
เอาขวดเขียวดีกว่าเออเขียดนั่นแหละ
ฮะ เจอกันละ
เงียบละไปมันอ่อนละ
ไป
ไม่หลุดแล้วติ
โอ้โหไปดู
ไปก่อนนะตอนนี้มื่นนะ เดี๋ยวแม่ จะเอาไม้มาทำเป็นทางดีๆกัน แม่มันลื่น
นี่
ฮะ
อุ้ยมีคนนี้ อันนี้เตะอันนี้เตะ โอ้ไป นี่ไป
โอ้โห โอ้โห โอ้ โห ตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อน
ตัวใหญ่
ลองงับฟอร์ดที่ไฟก่อน
ใช่ มีทางนั้นใส่ตัวหนึ่ง
เว้ยโอ้คนนักเว้ย
เฮ้ยลุด
มา
ให้พ่อจับไว้ พ่อก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อ
มาทายแต่ป่าน
เดี๋ยวก่อนช่วยไปดูนะ
โอ้ตัว โอ้ โอเค
แม่ขอบมันหรือเปล่าเนี่ย
ว่าตัวนี้มาละแม่หันมันกระโดดยงยงยงอยู่หลายเตี้ยอยู่นะกระโดด ตอนเบมอนมาเก็บมาแตงน่ะ
เนี่ย
ฮะ
มันตามเสีย
จะได้รับก็ต้องไปต้อง
หายไวเถอะ
อย่าว่ากันนะเจ้าครอบครัวนี่ภาษาเหนือปนอีสาน ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
บอกนึกว่าในก่อหญ้า มันนึกว่าอยู่ในก่อหญ้าเหรอ แค่ปอบไม่ได้ใส่ไม่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยว ค่ำคืนนี้เราจะหยุดแค่นี้ก่อนนะเจ้าแล้วพรุ่งนี้เรามาย้ำกันเนาะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้า อ่ะตามโชกุนหนึ่งรอบเจ้า พยายามเบ็ดก่อน ใส่ในน้าไว้ แม่มันอย่ามาเงียบๆลูก ใส่เบ็ดไว้สีหลัง เป็นตะมีกะโชกุน ไปไม่เงียบๆจัง ปิ้ว เบ็ดใส่แค่สี่หลังเอง
ตายแล้ว
เฮ้ย เออ ปูนี่พร้อม
เอ้ยไปตัวสั้นจังเลยอะ
<laughs> ติดแต่คือละปูนี่เพียเจ้า
ถ้าตัวสั้นแล้วเขาแป้ง
อืม ยามปลากระโดดเจ้า ใส่ไว้สองตี
ใช้หมูหูมีฟิตอ่ะ
ฮะ
ไปก็เหมือนกันนะของปลา
ตรงนี้บ่มีปลากระโดดเลย
ปลา บางทีค่อยไปเก็บดูพูด มันจะได้
ยำไซเจ้ายำไซ เป็นจะได้
งูงูกินงูแต่
มีอย่างพ่อ มีไหม
ไม่นี่เด้อ
มองไม่เห็น
ปลาช่อน กี่ตัวเนี่ย ช่อนเบ็ดปลากั้ง
มีหอยเชอรี่
กั้งสิ
ไปชมไปอยู่ฝั่งพ้นแล้วลูก ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้น
นั่งหลัง
เออ
เอามาที
งานเช้านี้ มาใส่น้อยตัวน้อยเนาะ ใส่ไว้กี่ตี
เดียว
แล้วพยายามตรงที่ป่ากระโดดนะเจ้าตรงที่แต่คืนเขาได้กัน
ตั้งหมดเลย
อีกรอบนึง เป็นยังไง ฮะน้ำมันไหล มันไหลแต่คืนไง ไหลแต่น้ำน้องนะก้า หลังฝนตกแต่ว่า
ตัวนึง
ฮะ
โอ้ยปลาวิ่ง
น้ำมันใสแล้วนะแต่คืนน้ำมันยังขุ่นอยู่ แต่คืนยังเป็นน้ำตกอยู่เลย
น้ำตกยุดละ
ตัวเดียว
เป็นปลาอะไรปลาดุกไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ปลาดุกปลาจ้าปลาช่อนปลาช่อน เอ้ย คางใหญ่